สวัสดีครับเพื่อนๆ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันนะครับ ก็กลับมาพบกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันอีกครั้งครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ข้อมูลกันนะครับ โค้ชเฮียก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ เรามาเริ่มดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันเลยนะครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้ชเฮียก็เลือกฟุตบอลคู่เน้นๆ คู่ที่น่าสนใจ มาวิเคราะห์และทีเด็ดเพื่อนๆกันอยู่ แปด คู่ครับ วันนี้เป็นโปรแกรมของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแรกนัดที่สอง เรามาดูโปรแกรมคร่าวๆกันเลยนะครับ ว่ามีใครเตะกับใครกันบ้างครับในวันนี้ เริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็น เอฟ ซี สตูกาเปิดบ้านพบกับซาลกิลิส คู่ที่สองเป็นเชอร์ริฟติราสโพลเปิดบ้านพบกับฟารูคอนสแตนตาคู่ที่สามเป็นมัคคาบี้ไฮฟาเปิดบ้านพบฮัมรุนสปาร์ตัน คู่ที่สี่เป็นฟลอร่าทาลลินเปิดบ้านพบรากูเซปโตยาวาคู่ที่ห้าบาเต้โบริซอฟพบกับปาร์ติซานีทิราน่าคู่ที่หกเป็นเดอะนิวเซนต์พบกับฮัคเค่น คู่ที่เจ็ดเป็นซรินจ์สกี้โมสตาร์พบกับอูราตูเอฟซีคู่ที่แปดเป็นเบรย์ดาบลิคพบกับแชมร็อคโรเวอร์ทั้งแปดคู่นี้ก็คิกออฟเวลาแตกต่างกันนะครับ โดยคู่แรกก็เริ่มเวลาสี่ทุ่ม ส่วนคู่สุดท้ายก็น่าจะคิกออฟดึกหน่อยนะครับ เวลาตีสองสิบห้าสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้เลยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ก็ทำได้เลยนะครับผม มาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันเลยนะครับ เริ่มกันที่คู่แรก เป็นการพบกันระหว่างทีม เอฟ ซี สตูกาจะเปิดบ้านพบกับทีมซาลกิลิส คู่นี้ก็คิกออฟเวลาสี่ทุ่มตรง เรทราคาคู่นี้ให้ทางซาลกิลิสทีมเยือนเป็นต่อที่ราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่สองลูก มาดูผลงานของทั้งสองทีมกันครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้าน เอฟ ซี สตูกาฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเป็นแชมป์ลีก เล่นในลีกไป สามสิบ นัด ชนะ ยี่สิบ นัด เสมอ แปด นัด และแพ้ไป สอง นัด ยิงได้ ห้าสิบสาม ประตู เสีย สิบเก้า ประตู ทำได้ถึง หกสิบแปด คะแนน มาดูผลงานของซาลกิลิส ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับสองในลีกอยู่ ลงเล่นในลีกไปแล้ว ยี่สิบสอง นัด ชนะ สิบห้า นัด เสมอ สี่ นัด และแพ้ไป สาม นัด ยิงได้ สี่สิบ ประตู เสีย สิบห้า ประตู มีอยู่ สี่สิบเก้า คะแนน ผลงานนัดแรกที่ทั้งคู่เจอกันครับ ก็จบด้วยผลเสมอที่สกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของ เอฟ ซี สตูกา สิบ นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะมาได้ ห้า นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป สอง นัด โดย สิบ นัดหลังสุดก็ชนะราคามาถึง หก นัด และเสียราคาไป สอง นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป สี่ นัด เจ้าไป หนึ่ง นัด และอันเดอร์ไป สาม นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของซาลกิลิส สิบ นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะมาได้ถึง หก นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด โดย สิบ นัดหลังสุดก็ชนะราคามา ห้า นัด และเสียราคาไป ห้า นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป หก นัด เจ้าไป หนึ่ง นัด และอันเดอร์ไป สาม นัด เกมแรกทั้งคู่เสมอกันมาที่สกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ในบ้านของทีมซาลกิลิส เกมนี้ต้องกลับมาเล่นในบ้านของ เอฟ ซี สตูกา ฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับของทีม เอฟ ซี สตูกาเขาก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโดย ห้า นัดหลังสุดที่ลงเล่นก็ยังไม่สามารถชนะใครได้เลย โดยเสมอไป สาม นัดและแพ้ไปอีก สอง นัด มาดูฝั่งทีมเยือนซากิลิสครับฟอร์มช่วงหลังพวกเขาทำผลงานได้ดีมากครับเพิ่งมาสะดุดในนัดที่แล้วที่ทำได้แค่เสมอกับทีม เอฟ ซี สตูกาการเล่นในบ้านโดยก่อนหน้านั้น สี่ นัดพวกเขาชนะรวดมาทั้ง สี่ นัดครับในลีกแต่ราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนซากิลิสเป็นต่อที่ราคาเสมอสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าถึงแม้ว่า เอฟ ซี ซูกาจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านในนัดนี้นะครับแต่ลีกในประเทศตัวเองของพวกเขาก็ยังไม่เปิดฤดูกาลและผลงานช่วงหลังของพวกเขาในการอุ่นเครื่องทำผลงานไม่ค่อยดีด้วยครับเกมนี้ต้องมาเจอกับทีมซากิลิสที่ในฤดูกาลนี้พวกเขารั้งอันดับสองของลีกอยู่โดยผลงานการเล่นในช่วงหลังของพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีมากครับโดยเก้านัดหลังสุดที่ลงเล่นก็ยังไม่แพ้กับใครเลยคู่นี้โค้ชเฮียยังเชื่อใจในทีมเยือนอย่างซากิลิสว่าเกมนี้ไม่น่าจะพ่ายแพ้ครับแล้วก็น่าจะบุกมาเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้ด้วยครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมเยือนซากิลิสสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ซากิลิสจะบุกมาชนะทีมเจ้าบ้าน เอฟ ซี สตูกาได้ถึงถิ่นที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมเชอริฟตีลาสโพลเกมนี้จะเปิดสนามคอมเพล็กซ์เชอริฟตีลาสโพลต้อนรับการมาเยือนของทีมฟาลูคอนสแตนตาคู่นี้ก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงในราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านเชอริฟเป็นต่อที่ครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งมาดูผลงานของเจ้าบ้านเชอริฟฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเป็นแชมป์ลีกของประเทศมอลโดวาลงเล่นในลีกไป สิบสี่ นัดชนะ สิบ นัดเสมอ สาม นัดและแพ้ไป หนึ่ง นัดยิงได้ ยี่สิบสี่ ประตูเสีย หก ประตูมีอยู่ สามสิบสาม คะแนน มาดูผลงานของทีมเยือนฟาลูนฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเป็นแชมป์ลีกของประเทศโรมาเนีย โดยลงเล่นในลีกไป สามสิบ นัดชนะไป สิบเก้า นัดเสมอ เจ็ด นัดและแพ้ไป สี่ นัดยิงได้ ห้าสิบสี่ ประตูเสีย ยี่สิบแปด ประตูมีอยู่ หกสิบสี่ คะแนนผลงานนัดแรกที่ทั้งคู่เจอกันในบ้านของฟาลูนคอนสแตนตาก็เป็นเจ้าบ้านที่ชนะมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเชอริฟ สิบ นัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะมาได้ ห้า นัดเสมอ สี่ นัดและแพ้ไป หนึ่ง นัดโดย สิบ นัดหลังสุดก็ชนะราคามา สาม นัดและเสียราคาไป หก นัดโดยเมตราชนะราคาอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป หนึ่ง นัดเจ้าไป สอง นัดและอันเดอร์ไป หก นัดมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของฟาลูนคอนสแตนตา สิบ นัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้ ห้า นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ไป สี่ นัดโดยผลงานนัดล่าสุดที่พวกเขาลงเล่นก็ออกไปเยือนทีมเฮอร์มันสตักแล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์โดย สิบ นัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะราคามาถึง ห้า นัดเจ้าไป หนึ่ง นัดและเสียราคาไป สี่ นัดโดยเมตราชนะราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดก็โอเวอร์ไป หก นัดและอันเดอร์ไป สี่ นัดผลการแข่งขันนัดแรกที่ทั้งคู่เจอกันในบ้านของฟาลูนคอนสแตนตาก็เป็นทางเจ้าบ้านที่ชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนี้เป็นเกมนัดที่สองที่ต้องกลับมาเล่นในบ้านของเชอริฟโดยทีมเชอริฟก็เป็นขาประจำในถ้วยใบนี้ครับแต่ก็ต้องมาสะดุดในฟอร์มนัดล่าสุดที่ออกไปแพ้กับฟาลูนคอนสแตนตาถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยก่อนหน้านั้น ก็ทำผลงานได้ดีมากเลยครับ โดย เก้า นัดหลังสุดที่ลงเล่น เขาก็ยังไม่แพ้กับทีมใดเลย แต่ก็จะประมาททีมเยือนอย่างฟารูสคอนสแตนตาไม่ได้นะครับ เพราะเขาเพิ่งโชว์ฟอร์มได้ดีใน สอง นัดหลังสุด ที่เก็บชนะมาได้ทั้ง สอง นัดเลยในราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านเชอริฟติราสโพลเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมเจ้าบ้านเชอริฟมีความได้เปรียบในการเล่นในบ้านในนัดนี้ แล้วก็มีประสบการณ์และความเก่าที่มากกว่าในการเล่นในถ้วยฟุตบอลยุโรป โดยผลงานการเล่นในบ้าน สิบ นัดหลังสุดในฟุตบอลยุโรป เขาก็เก็บชัยชนะมาได้ถึง เจ็ด นัด เกมนี้ก็ยังพอมีโอกาสนะครับ เพราะเกมแรกแพ้มาแค่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เกมนี้ก็ขอแค่เก็บชนะได้อย่างเดียวเท่านั้น คู่นี้โค้ชเฮียยังเชื่อว่าทีมเจ้าบ้านเชอริฟติราสโพลจะสามารถเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเชอริฟติราสโพลสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่เชอริฟเจ้าบ้านจะชนะทีมฟารูนคอนสแตนตาไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ สาม คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมมัคคาบี้ไฮฟาจะเปิดสนามแซมมี่โอเฟอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมฮัมรุนสปาร์ตัน คู่นี้ก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงในราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านมัคคาบี้ไฮฟาเป็นต่อที่ราคา สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง มาดูผลงานของมัคคาบี้ไฮฟาฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเป็นแชมป์ลีกของประเทศอิสราเอล ลงเล่นในลีกมา ยี่สิบหก นัด ชนะ ยี่สิบ นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สี่ นัด ยิงได้ ห้าสิบเอ็ด ประตู เสีย ยี่สิบสี่ ประตู มีอยู่ หกสิบสอง คะแนน มาดูผลงานของฮัมรุนสปาร์ตัน ฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเป็นแชมป์ลีกของประเทศมอลตา ในลีกไป ยี่สิบหก นัด ชนะ ยี่สิบสอง นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด ยิงได้ สี่สิบห้า ประตู เสีย สิบ ประตู มีอยู่ หกสิบเก้า คะแนน มาดูผลงานนัดแรกที่ทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นทางมัคคาบี้ไฮฟาออกไปเยือน แล้วก็บุกไปชนะมาได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของมัคคาบี้ไฮฟา สิบ นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะมาได้ถึง หก นัดและแพ้ไป สี่ นัด โดย สิบ นัดหลังสุดก็ชนะราคาไป ห้า นัด และเสียราคาไป สาม นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป หก นัด เจ๊าไป หนึ่ง นัด และเนอร์ไป หนึ่ง นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของฮัมรุนสปาร์ตัน สิบ นัดหลังสุด พวกเขาชนะมาได้ถึง หก นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สอง นัด โดย สิบ นัดหลังสุดก็ชนะราคามา สาม นัด และเสียราคาไป สาม นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป สอง นัด และเนอร์ไป สี่ นัด เกมนี้เป็นเกมนัดที่สองนะครับที่กลับมาเล่นในบ้านของมัคคาบี้ไฮฟา โดยนัดแรกเป็นทางมัคคาบี้ไฮฟาที่ตุนสกอร์มาได้ถึง สี่ ลูก เกมนี้ก็ไม่น่าจะเป็นงานยากนะครับที่ทางมัคคาบี้ไฮฟาจะเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้เลยราคาคู่นี้ให้ทีมเจ้าบ้านมัคคาบี้ไฮฟาเป็นต่อที่ราคา สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าด้วยชื่อชั้นด้านตัวผู้เล่นกับเกรดบอลที่เหนือกว่าของทีมมัคคาบี้ไฮฟา แล้วก็ยังเป็นขาประจำของถ้วยใบนี้ แล้วฤดูกาลที่แล้วก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มมาได้ด้วยครับ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเชื่อว่าทางมัคคาบี้ไฮฟาน่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ตั้งแต่ต้นเกม และก็น่าชนะขาดเกินแต้มต่อด้วยครับ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่ต่อมัคคาบี้ไฮฟา สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่มัคคาบี้ไฮฟาจะเปิดบ้าน แล้วจะชนะทีมเยือนฮัมรุนสปาร์ตัน ไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สี่ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมฟอร่าทาวริน จะเปิดสนามอาร์เลอคอกอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมลากูฟเซโตยาวาคู่นี้ก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเลยราคาคู่นี้ให้ทางลากูฟเซโตยาวาเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งมาดูผลงานของทีมฟอร่าทารินตอนนี้พวกเขาหลังจากฝูงของลีกเอสโตเนียลงเล่นในลีกไปแล้วยี่สิบนัดชนะสิบสี่นัดเสมอห้านัดและแพ้ไปหนึ่งนัดยิงได้สี่สิบเจ็ดประตูเสียเก้าประตูมีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนน เรามาดูผลงานของทีมเยือนลากูฟเซโตฮาวาฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเป็นแชมป์ลีกของประเทศโปแลนด์ลงเล่นในลีกไปทั้งหมดสามสิบสี่นัดชนะยี่สิบสามนัดเสมอหกนัดและแพ้ไปห้านัดยิงได้หกสิบสามประตูเสียยี่สิบสี่ประตูมีอยู่เจ็ดสิบห้าคะแนนผลงานการพบกันเองนัดแรกนะครับเป็นลากูฟเซโตฮาวาเปิดบ้านและชนะทีมเยือนฟอร่าทาวรินไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของฟอร่าทาวรินสิบนัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะมาได้ห้านัดเสมอสามนัดและแพ้ไปสองนัดโดยสิบนัดหลังสุดก็ชนะราคามาสี่นัดเจ้าไปหนึ่งนัดและเสียราคาไปสี่นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปหนึ่งนัดเจ้าไปหนึ่งนัดและอันเดอร์ไปเจ็ดนัดมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของลากูฟเซโตฮาวาสิบนัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะมาได้สี่นัดเสมอสามนัดและแพ้ไปสามนัดผลงานนัดล่าสุดที่ลากูฟเซโตฮาวาลงเล่นก็ลงเล่นในถ้วยฟุตบอลโปแลนด์ซูเปอร์คัพแล้วก็เสมอทีมลีเกียวอร์ซอไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์โดยสิบนัดหลังสุดก็ชนะราคามาหนึ่งนัดเจ้าไปสองนัดและเสียราคาไปถึงหกนัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปสามนัดและอันเดอร์ไปหกนัด เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันเป็นนัดที่สองโดยนัดแรกเป็นทางลากูฟเซโตฮาวาเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะมาได้ก่อนที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยเกมนี้ต้องกลับมาเล่นในบ้านของทีมฟอร่าทาวรินโดยฟอร์มห้านัดหลังสุดเป็นทางฟอร่าทารินที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับโดยเก็บชัยชนะมาได้สองนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดแล้วก็เพิ่งมาสะดุดในการพ่ายแพ้ในนัดล่าสุดส่วนฟอร์มการเล่นของทีมเยือนลากูฟเซโตฮาวาก็ทำผลงานได้ดีเช่นกันครับโดยห้านัดหลังสุดที่พวกเขาลงเล่นก็ชนะมาได้ถึงสามนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งนัด เลยราคาคู่นี้เป็นทางทีมเยือนลากูฟเซโตฮาวาเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งเกมนี้ทางฟอร่าทาวรินก็ได้เปรียบที่กลับมาเล่นในบ้านและด้วยการไปเยือนแพ้มาด้วยสกอร์แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็น่าจะพอมีโอกาสนะครับที่จะพลิกกลับเข้ารอบไปได้ด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีในบ้านในฤดูกาลนี้กับฟอร์มโดยรวมในช่วงหลังก็ทำผลงานได้แข็งแกร่งพอสมควรคู่นี้โค้ชเฮียเลยมองว่าทีมเจ้าบ้านฟอร่าทารินก็ไม่น่าจะถึงกับพ่ายแพ้ในการเล่นในบ้านในนัดนี้ครับคู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองฟอร่าทาวรินสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ฟอร่าทาวรินจะเปิดบ้านและเสมอกับทีมเยือนลากูฟเซโตฮาวาไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ ห้า คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมบาเต้โบริซอฟจะเปิดบ้านพบกับทีมปาติซานีทิราน่าคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งตรงครับในราคาคู่นี้ให้ทางเจ้าบ้านบาเต้โบริซอฟเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งมาดูผลงานของบาเต้โบริซอฟตอนนี้พวกเขารั้งอันดับสี่ในลีกเบลารุสลงเล่นในลีกไปแล้วสิบสี่นัดชนะหกเสมอสี่แพ้ไปสี่ยิงได้ยี่สิบประตูเสียสิบสี่ประตูมีอยู่ยี่สิบสองคะแนน มาดูผลงานทีมเยือนปาติซานีทิราน่าฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจบอันดับสองในลีกประเทศแอลเบเนียลงเล่นในลีกไปทั้งหมดสามสิบหกนัดชนะยี่สิบนัดเสมอเจ็ดนัดและแพ้ไปเก้านัดยิงได้ห้าสิบหกประตูเสียสามสิบเจ็ดประตูมีหกสิบเจ็ดคะแนนมาดูผลงานนัดแรกที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางปาติซานีทิราน่าเปิดบ้านและเสมอกับบาเต้โบริซอฟไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของบาเต้โบริซอฟสิบนัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะมาได้แค่สองนัดเสมอสี่นัดและแพ้ไปสี่นัดมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมปาติซานีทิราน่าสิบนัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะมาได้ถึงเจ็ดนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดโดยสิบนัดหลังสุดก็ชนะราคามาถึงห้านัดเจ๊าไปสองนัดและเสียราคาไปแค่นัดเดียวโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปห้านัดเจ๊าไปหนึ่งนัดและ under ไปสองนัดเกมนี้ต้องมาตัดสินกันในนัดที่สองเพราะนัดแรกที่ทั้งคู่เจอกันเสมอกันมาที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากเท่าไหร่ครับเกมนี้ทางบาเต้โบริซอฟได้เปรียบที่กลับมาเล่นในบ้านบ้างโดยฟอร์มส่วนใหญ่ในช่วงหลังของทีมบาเต้โบริซอฟทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็เพิ่งมาเก็บชัยชนะในบอลลีกได้ในสองนัดล่าสุดและนัดล่าสุดก็ไปเยือนทีมปาติซานทิราน่าแล้วก็เสมอมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นเจ็ดนัดที่ลงเล่นทุกรายการพวกเขาไม่สามารถเก็บชนะได้เลยครับแล้วการเล่นในบ้านของพวกเขาก็ทำผลงานในฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีด้วยครับโดยหกนัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านก็ชนะมาได้แค่นัดเดียวเกมนี้ต้องมาเจอกับทีมเยือนอย่างปาติซานีทิราน่าที่ฟอร์มในช่วงหลังของพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีมากเลยครับโดยห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการพวกเขาก็ชนะมาได้ถึงสี่นัดและเสมอหนึ่งนัดแล้วเก้านัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ให้กับใครเลยครับ เรทราคาคู่นี้ให้ทางทีมเจ้าบ้านบาเต้โบริซอฟเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมปาติซานีทิราน่าถึงแม้จะเป็นทีมเยือนในนัดนี้แต่ด้วยฟอร์มการเล่นในการเล่นเป็นทีมเยือนในช่วงหลังสามนัดหลังพวกเขาก็ยังไม่แพ้กับทีมใดเลยครับคู่นี้โค้ชเฮียคิดว่าเป็นเกมที่น่าจะสูสีกันมากครับด้วยเกรดบอลที่ไม่ต่างกันแต่ทางปาติซานทิรานี่มีฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าในช่วงหลังน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองปาติซานทิรานี่สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่บาเต้โบริซอฟจะเปิดบ้านและแพ้กับทีมเยือนปาติซานีทิราน่าไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่หกคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมเดอะนิวเซนต์เกมนี้จะเปิดสนามปาร์คฮอลล์ต้อนรับการมาเยือนของทีมฮัคเค่น คู่นี้ก็คิกเอาเวลาตีหนึ่งตรงในราคาคู่นี้ให้ทางทีมเยือนฮักเคนไปต่อที่ราคาหนึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสาม มาดูผลงานของเจ้าบ้านเดอะนิวเซนต์กันครับ พวกเขาเป็นแชมป์ลีกของประเทศเวลส์ในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยลงเล่นในลีกไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด ชนะมา สิบเก้า นัด เสมอ สาม นัด ยิงได้ แปดสิบสาม ประตู เสีย แปด ประตู มีอยู่ถึง หกสิบ คะแนน มาดูผลงานทีมเยือนฮักเคน ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ สอง ในลีกสวีเดน ลงเล่นในลีกไปทั้งหมด สิบหก นัด ชนะ สิบเอ็ด นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สาม นัด ยิงได้ สี่สิบสอง ประตู เสีย สิบแปด ประตู มีอยู่ สามสิบห้า คะแนน ผลงานการเจอกันนัดแรก ก็เป็นทางฮักเคนที่เล่นในบ้าน และชนะทีมเยือนเดอะนิวเซนไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเดอะนิวเซนสิบ นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะมาได้ เจ็ด นัดและแพ้ไป สาม นัด โดย สิบ นัดหลังสุดก็ชนะราคามา หก นัด เจ๊าไป หนึ่ง นัดและเสียราคาไป สอง นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป เจ็ด นัด เจ๊าไป หนึ่ง นัดและอันเดอร์ไป หนึ่ง นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของฮักเคนครับ สิบ นัดหลังสุด ก็ชนะมาได้ถึง หก นัด เสมอ สอง นัดและแพ้ไป สอง นัด โดย สิบ นัดหลังสุดก็ชนะราคามา หก นัด เจ๊าไป หนึ่ง นัดและเสียราคาไป สอง นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป เจ็ด นัดและอันเดอร์ไป สอง นัด เกมนี้เป็นทางทีมเยือนฮักเคนที่ได้เปรียบจากเกมนัดแรกมาครับ โดยตุนสกอร์ไว้ถึง สอง ประตู เกมนี้ก็เป็นเกมนัดที่สองนะครับที่ต้องกลับมาเล่นในบ้านของเดอะนิวเซนต์ซึ่งฟอร์มโดยรวมในช่วงหลังของเขาก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดย ห้า นัดหลังสุดที่ลงเล่นก็ชนะไปได้แค่ สอง นัดและแพ้ถึง สาม นัด มาเจอกับทีมเยือนฮักเคนผลงานช่วงหลังทำผลงานได้ดีครับ โดย สาม นัดหลังสุดที่ลงเล่นก็ชนะรวดทั้ง สาม นัด โดยยิงได้ถึง เก้า ประตู เลยราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนฮักเคนไปต่อที่ราคา หนึ่ง ลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม โดยทางเจ้าบ้านเดอะนิวเซนต์ก็ต้องเปิดเกมรุกตั้งแต่ต้นเกมครับ เพื่อจะหวังยิงประตูให้ได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็น่าจะมาเข้าทางทีมเยือนอย่างฮักเคนที่จะมารอเล่นเกมรับอย่างเหนียวแน่น และอาศัยจังหวะโต้กลับคอยเล่นงานทีมเจ้าบ้านอย่างเดอะนิวเซนต์และด้วยเกรดบอลที่เหนือกว่าของทีมฮักเคนบวกกับประสบการณ์ด้านตัวผู้เล่นที่มีมากกว่า ก็น่าจะบุกมาเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อฮักเคนสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ฮักเคนจะบุกมาชนะเจ้าถิ่นเดอะนิวเซนต์ไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ เจ็ด คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมซิลินสกี้โมสตาร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอูราตูเอฟซีคู่นี้ก็คิกเอาเวลาตีหนึ่งตรงเลทราคาคู่นี้เปิดมาที่ซิลินสกี้โมสตาร์เป็นต่อที่ราคา หนึ่ง ลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทีมซลินสกี้ พวกเขาเป็นแชมป์ของลีกประเทศบอสเนีย ลงเล่นในลีกไปทั้งหมด สามสิบสาม นัด ชนะ ยี่สิบห้า นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป ห้า นัด ยิงได้ หกสิบหก ประตู เสีย ยี่สิบเอ็ด ประตู มีอยู่ เจ็ดสิบแปด คะแนน มาดูผลงานของทีมเยือนอูราตู เอฟซี หรือว่าทีมบานาน พวกเขาเป็นแชมป์ลีกของประเทศอาร์เมเนีย ในฤดูกาลล่าสุด ลงเล่นในลีกไปแล้ว สามสิบหก นัด ชนะ ยี่สิบหก นัด เสมอ ห้า นัด และแพ้ไป ห้า นัด ยิงได้ หกสิบแปด ประตู เสีย ยี่สิบห้า ประตู มีอยู่ แปดสิบสาม คะแนน ผลงานนัดแรกที่ทั้งคู่เจอกันเป็นทีมบานานได้เล่นในบ้านและแพ้ทีมซาลินสกี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูผลงานที่ผ่านมาของทีมซาลินสกี้สิบนัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึงแปดนัดและแพ้ไปสองนัดโดยสิบนัดหลังสุดก็ชนะราคามาถึงหกนัดและเสียราคาไปสามนัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปสี่นัดและอันเดอร์ไปห้านัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมบานานสิบนัดหลังสุดก็ชนะมาได้เจ็ดนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดโดยสิบนัดหลังสุดก็ชนะราคามาสี่นัดและเสียราคาไปสี่นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปสี่นัดและอันเดอร์ไปสี่นัดเกมนี้ทางเจ้าถิ่นจากบอสเนียทีมซาลินสกี้ได้เปรียบพอสมควรครับโดยนัดแรกก็บุกไปชนะทีมบานานมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วเกมนี้ก็ได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองด้วยโดยผลงานสามนัดหลังสุดที่ลงเล่นพวกเขาก็ชนะรวดมาทั้งสามนัดเลยมาเจอกับทีมเยือนบานานในเกมนี้งานโดยรวมในช่วงหลังสามนัดหลังสุดพวกเขาก็เก็บชนะมาได้แค่นัดเดียวครับแล้วเกมนี้ก็ต้องการชัยชนะในนัดนี้ด้วยเพื่อที่จะหวังพลิกสถานการณ์ผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้เรทราคาคู่นี้ให้ทีมเจ้าบ้านอย่างซาลินสกี้เป็นต่อที่ราคาหนึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทางทีมบานันน่าจะเปิดเกมรุกแต่ต้นเกมเพื่อจะหวังยิงประตูให้ได้เร็วที่สุดแต่ถ้าเกมรุกเขาไม่เฉียบคมพออาจจะเจอจังหวะสวนกลับของทีมเจ้าถิ่นเล่นงานได้ครับคู่นี้โค้ชเฮียยังมองว่าทีมซาลินสกี้ได้เปรียบทั้งที่เล่นในบ้านแล้วก็มีสกอร์ตุนจากนัดแรกมาด้วยหนึ่งลูกทำให้เกมนี้เขาไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากครับรอแค่จังหวะพลาดของทีมเยือนอย่างบานานแล้วก็หาจังหวะจบสกอร์ที่เฉียบคมแล้วเกมนี้ก็น่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่ยากครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อซาลินสกี้สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่เจ้าบ้านซาลินสกี้จะเปิดบ้านชนะทีมอูราตูเอฟซีหรือทีมบานานไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายในวันนี้ครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมเบดาบิกจะเปิดบ้านพบกับทีมแชมร็อคโรเวอร์คู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสิบห้าเรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านเบดาบิกเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งมาดูผลงานของทีมเบดาบิกตอนนี้พวกเขารั้งอันดับสามของลีกไอซ์แลนด์ลงเล่นในลีกไปสิบห้านัดชนะเก้านัดเสมอสามนัดและแพ้ไปสามนัดยิงได้สามสิบเอ็ดประตูเสียยี่สิบเอ็ดประตูมีอยู่สามสิบคะแนนมาดูผลงานของทีมเยือนแชมร็อคโรเวอร์ตอนนี้พวกเขารั้งจ่าฝูงของลีกประเทศไอร์แลนด์ลงเล่นในลีกไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะสิบสามนัดเสมอแปดนัดและแพ้ไปสี่นัดยิงได้สี่สิบเจ็ดประตูเสียยี่สิบสองประตูมีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนนผลงานนัดแรกที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางแชมร็อคโรเวอร์เปิดบ้านและแพ้กับทีมเบดาบิกไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเบดาบิกสิบนัดหลังสุดชนะมาได้ถึงหกนัดเสมอสามนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดโดยนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในลีกไอซ์แลนด์ทีมเบดาบิกก็ออกไปเยือนทีมเฟรมเรยาวิกแล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยสิบนัดหลังสุดที่ลงเล่นก็ชนะราคามาห้านัดเจ๊าไปหนึ่งนัดและเสียราคาไปสี่นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปแปดนัดและ under ไปสองนัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของแชมร็อคโรเวอร์สิบนัดหลังสุด ก็เก็บชัยชนะมาได้แค่สี่นัดเสมอสองนัดและแพ้ไปสี่นัด โดยสิบนัดหลังสุดก็ชนะราคามาสี่นัดและเสียราคาไปหกนัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปสี่นัดและ under ไปหกนัด เกมนี้ทางเจ้าถิ่นเบดาบิกได้เปรียบทั้งสองด้านเลยนะครับ โดยนัดแรกก็ชนะมาได้ด้วยในบ้านของแชมร็อคโรเวอร์ แล้วเกมนี้ก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านอีก ผลงานในช่วงหลังของพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีมากครับ โดยห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการพวกเขาก็โชว์ฟอร์มได้สุดยอดเลย โดยชนะมาได้ถึงสี่นัดและเสมออีกหนึ่งนัด โดยผลงานสามนัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านเขาชนะรวดมาทั้งสามนัดเลยครับมาเจอกับทีมเยือนแชมร็อคโรเวอร์ที่ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขาทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการ พวกเขาก็เก็บชนะได้เพียงแค่นัดเดียว โดยเสมอไปสองนัดและแพ้ไปอีกสองนัด เรทราคาคู่นี้ให้ทางเจ้าบ้านเบดาบิกเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมเจ้าบ้านเบดาบิกน่าจะเล่นเกมนี้ได้ง่ายกว่าครับ โดยเกมแรกก็เก็บชนะมาได้ก่อนด้วย เกมนี้ก็ไม่ต้องบุกอะไรมากมายเท่าไหร่ครับ รอแค่เล่นจังหวะสวนกลับจบสกอร์ให้คมๆก็พอ คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมเจ้าบ้านเบดาบิกไม่น่าจะแพ้ในเกมนัดนี้ครับ แย่ที่สุดก็น่าจะออกมาที่ผลเสมอ คู่นี้โค้ชเฮียให้เลือกอยู่ต่อเจ้าบ้านเบดาบิก สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่เบดาบิกจะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนแชมร็อคโรเวอร์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้งแปดคู่ในวันนี้ ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และทีเด็ดเพื่อนๆกันไปครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่คิดเห็นตรงกับโค้ชเฮียแล้วจะลงทุนในวันนี้ครับโค้ชเฮียขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยโค้ชเฮียมาสรุปกันให้ฟังอีกทีทั้งแปดคู่ดีกว่าครับเริ่มกันที่คู่แรก เอฟ ซี สตูกาเปิดบ้านพบกับทีมซาลกิลิสเรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนซาลกิลิสเป็นต่อที่ราคาเสมอสูงต่ำเปิดที่สองลูกคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมเยือนซาลกิลิสสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำคู่ที่สองเป็นเชอริฟติราสโพลเปิดบ้านพบกับทีมฟารูคอนสแตนตาแต่ราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านเชอริฟติราสโพลเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเจ้าบ้านเชอริฟสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับ มาถึงคู่มัคคาบี้ไฮฟาเปิดบ้านพบกับทีมฮัมรุนสปาร์ตันแต่ราคาคู่นี้ให้ทางมัคคาบี้ไฮฟาต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่สามลูกควบสามลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อมัคคาบี้ไฮฟาสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงมาถึงคู่ฟอร่าทาลินเปิดบ้านพบกับทีมลากูเซตโตยาวาในราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนลากูเซตโตยาวาเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองเจ้าบ้านฟอร่าทาลินสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่บาเต้โบริซอฟเปิดบ้านพบกับปาติยานีทิลาน่าในราคาคู่นี้ให้บาเต้โบริซอฟเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองปาร์ติซานีทิราน่าสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับ มาถึงคู่เดอะนิวเซนต์เปิดบ้านพบกับทีมฮัคเค่นในราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนฮัคเค่นเป็นต่อที่ราคาหนึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมฮัคเค่นสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง มาถึงคู่ซลินสกี้โมสตาเปิดบ้านพบกับอูราตูเอฟซีเลราคาคู่นี้ให้ซลินสกี้เจ้าบ้านเป็นต่อที่ราคาหนึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อซลินสกี้โมสตาสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับ มาถึงคู่สุดท้ายครับเบดาบิกเปิดบ้านพบกับแชมร็อคโรเวอร์ในราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านเบดาบิกเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเจ้าบ้านเบดาบิกสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงครับก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้งแปดคู่ในวันนี้ที่โค้ชเฮียมาให้ข้อมูลและวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับโค้ชเฮียก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียและทีมงานอีกครั้งครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะรับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้เลยนะครับ มาพบกันใหม่กับโค้ชเฮียได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้โค้ชเฮีย สวัสดีครับ